แล้วมานะทุกคนมากับคลิปอัปเดตสั้นๆครับ อย่างแรกนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวันครบรอบของตัวละครครับ อย่างที่เราเห็นกันนะ อ่ะ ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวนายเจมส์ซูมให้ดูนะครับ ตามนี้เลยนะทุกคน วันที่ ยี่สิบสาม ก็วันครบรอบของตัวละครจิตรกรนั่นเองนะ ยี่สิบห้า ก็เป็นของน้องถุงนะครับ ยี่สิบ ของปุโรหิต ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราทำไปได้ระดับหนึ่งเนี่ยครับ ประมาณปีที่ห้าครับ เขาจะแจกอีโมจิของตัวละครนั้นนะ แล้วอย่างอื่นก็ทำไปแล้วนะ วันที่จะมาสิ่งต่างๆ นั่นเองทุกคน skin คนป่วย skin แว็กจะมาวันที่สามครับ skin ฉีกับโพลันก็เหมือนกันนะ ส่วนทนายเนี่ยครับกับเห็นไหม forward ทุกคนจะมาวันที่สิบครับ แล้วก็ collab ที่เป็นของ ไอ บี ก็จะมาวันที่ สิบเจ็ดนะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนตามนี้ครับ จริงๆเราก็เคยทำไปแล้วใช่ไหมรอบหนึ่งอะ แล้วก็อย่างถัดไปครับหลายคนถามกันเข้ามานะว่าตัวละครใหม่เนี่ย ป้าขายของเนี่ยจะมาตอนไหนเลยนายเจมส์จะมาวันที่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ เดือนนี้นะทุกคนเดือนเมษาเนี่ยแหละ แล้วเหมือนเพจ Identity เนี่ยครับจะมีการโพสต์รูปมีแมวสองตัวมาให้เราดูด้วยนะ คร่าวๆอารมณ์ประมาณว่าอาจารย์ อาจารย์ทำไมทำไมรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน แมวอีกตัวหนึ่งก็ตอบว่าเงียบ เงียบเดี๋ยวนี้ ความเจ็บปวดมันคือชีวิต มันอาจจะเจ็บปวดแต่มันก็คือไอเดน โอ้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะนายเจมอาจจะแปลไม่ไม่ตรงนะทุกคน แล้วถ้าใครอยากเอาไป create มุกต่างๆเนี่ยแล้ววันนี้ผมผมลบข้อความให้นะ ทุกคนก็แคปหน้าจอเอาไว้ครับ แล้วก็ไปติดข้อความติดอะไรหรือจะไปทำอะไรก็ แล้วแต่ทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวนายเจมแปะตาแดงให้ด้วยครับ ถ้าใครอยากเอาไปเล่นมุกอะไรก็จัดไปทุกคนนี่ สร้างงานสร้างอาชีพกันไปอ่ะมา แล้วก็มาดูประดับกันดีกว่านะครับ เป็นประดับ ซี โอ เอ นั่นเองนะ ประดับม่วงครับ จะมาวันที่ สาม เมษายนนะทุกคน โดยใช้อะไร ใช้ Apple ในการซื้อนะ เอาง่ายๆก็คือทายนั่นแหละ ให้เราทายครับว่าเราเนี่ยเลือกทีมไหนทีมไหนจะเข้ารอบแล้วเราก็จะได้ Apple มานั่นเองทุกคน คือมันมาวันที่ สาม เมษายนก็จริงเนี่ยแต่ Apple หลายคนผมว่ามันก็ยังไม่พอนะตอนนี้ คือมาไว้ก่อนนะแต่ใครพอก็แลกไปแล้ว เอฟเฟกต์ก็ ก็โอเคนะ ก็ไม่ โอเค โอเค มีนก อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่ ก็โอเคอยู่ มันมีออร่านก มันอาจจะเหมาะกับ skin ที่มันเด่นกว่านี้ skin ที่เข้ากันเนี่ย อันนี้มันเป็น skin ธรรมดาไง ถ้าไปอยู่ใน skin ที่เด่นเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นประดับที่เข้ากับ skin ก็ได้ครับ เพราะอย่าลืมนะว่าถ้า skin มันเด่นอยู่แล้วอ่ะ แล้วประดับมันเด่นไปอีกอ่ะ มันอาจจะ over เกินไปนะทุกคน เพราะอันนี้คือประดับม่วงนะครับ แต่ก็นะ เข้าใจครับหลายคนอาจจะคาดหวังเพราะว่ามันเป็นประดับ ซี โอ เอ มันใช้ อ่า Apple แลกเยอะมากๆทุกคน ส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าตอนเก็บชาร์จอ่ะมันมันสวยนะ แต่แค่ตอนสลับวิญญาณเนี่ยครับมันดู drop ไปหน่อย คือมันดูไม่มีอะไรไม่ค่อยเด่นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะตอนสลับวิญญาณอ่ะมีแค่แบบนกไม่กี่ตัวอยู่ตรงพื้นใช่ไหมล่ะ แต่ตอนเนี่ยตอนเก็บชาร์จเนี่ยผมว่าสวยสวย และอย่างถัดไปนะครับก็จะเป็นแผนที่สาธารณะครับที่เราบอกกันว่าว่าอะไร ว่าจะมีเอ่อพวกชมดวงดาวชมอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมาแล้วนะ แต่ว่าเขายังไม่บอกนะว่าจะมาวันที่เท่าไหร่ แต่ใกล้จะมาแล้วแหละ ก็จะเปิดแบบจำกัดเวลาให้เล่นครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนนะ แต่ว่านั่นแหละก็น่าจะอยู่ในกิจกรรมที่เข้ามาก่อนหน้านี้นั่นแหละ อ่าแล้วก็จะมีมินิเกมด้วยครับ เป็นการส่งระเบิด ถ้าใครโดนก็จะลอยเหาะขึ้นไป แล้วก็ตกลงมา มีเต้นระบำหูยดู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 โอ้โห ถ้าใครมีคู่เล่นแบบนี้นี่น่าจะหวานกันซึ้งๆเลยนะ แต่ถ้าใครมีขี้เนี่ยครับ ถ้าใครเป็นขี้นี่บอกเลยว่า จุก <laughs> เข้าไปนี่จุก เห็นแต่เขาคนเขาสวีทกันใช่อะเขาเรียกว่าจุกแบบไม่ต้องกินข้าว อ่ะ แล้วมาดูอย่างถัดไปกันดีกว่า แล้วคือ skin ของทนายนั่นเองนะ ก็จะเป็น skin ม่วงนะ ซื้อได้แค่สแตมป์แดงเท่านั้นนะทุกคน ถ้าแปลไทยเนี่ยครับ ก็จะอารมณ์ประมาณน้ำหนักแห่งความยุติธรรม หรือว่าภาระแห่งความยุติธรรม ฮะ ภาระเหรอ อ่ะ นั่นแหละ ก็ skin ก็ถือว่าสวยครับ แต่อย่าลืมนะว่าไม่สามารถใช้เกลือได้นะ ของ forward ก็เหมือนกันนะ แต่ของ forward เนี่ย ราคาจะแค่ หกสิบ สแตมป์แดงแค่นั้นนะทุกคน มาวันที่ สิบ เหมือนกันนะ ของทนายเป็นซีรีส์ Once ของ forward เป็น Ivory Tower นั่นเองนะ ก็จะมีชื่อว่า Touchdown นะครับ แล้ววันนี้นายเจมส์จะบอกความลับสำคัญอย่างหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับทุกคนสงสัยว่าผมเป็นใครใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยครับผมเป็นชาวดาวนาเมกทุกคน ผมมาอาศัยในโลกนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ หลายคนเนี่ยครับที่เห็นเป็นมนุษย์โลกเนี่ยก็จะเรียกผมว่าพวกมนุษย์กิ้งก่านะ ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์กิ้งก่าเนี่ยครับก็อาศัยอยู่ในโลกมายาวนานแล้วนะ แล้ววันนี้แหละ พวกเราเหล่ามนุษย์กิ้งก่าจะเปิดเผยตัวตนกันสู่โลกสาธารณะ เตรียมตัวไว้มนุษย์โลกทั้งหลาย เป็นยังไงทุกคนฟังเรื่องแต่งนายเจมส์แล้วรู้สึกอินขึ้นมาไหม อ่ะไปเล่นกับเขาหน่อยเออปีก่อนก็ไม่ได้เล่นปีนี้ขอเล่นบ้าง